เดี๋ยวอย่าเพิ่งทักทายกันก่อนหนู เดี๋ยวขออนุญาตแดชแป๊บหนึ่ง ทุกคนดูกราฟิก อย่างเจ๋ง ดูโหยเลือดผมลดฮวบแล้ว แล้วดูหลอดมัน 30 หลอดบ้าไปแล้ว แล้วผมหลอดเดียว โอ้โหอย่างโกงเนาะจุกแป๊บหนึ่งจุกแป๊บหนึ่ง โอ้จุกแป๊บหนึ่งจุกแป๊บหนึ่ง จุกแป๊บหนึ่งครับ โอ้โหดู จะโหดไปไหน เดี๋ยวใจะเย็นนี่แหละนี่แหละเรื่องฟันดับทางถนัดของพี่ เยอะสวัสดีครับผมแม็กเองครับ รีวิววันนี้ครับเราอยู่กับอีกหนึ่ง smartphone gaming บอกเลยครับว่ารุ่นนี้พูดได้คำเดียวเลยครับว่าเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ ไม่มีใครเยี่ยมกว่านี้อีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กับ ROG Phone 5S Pro ครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่ง smartphone gaming ที่เรียกได้ว่าสเปคโคตรจะแรงนะฮะ สเปคแรงมากๆ ข่าวดีครับ รุ่นนี้เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้นะฮะ ในวันที่ผมอัดยังไม่ทราบราคาเหมือนกัน ยังไงรอลุ้นไปพร้อมๆกัน เอาเป็นว่าในคลิปนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูก็แล้วกันครับว่า ROG Phone 5S Pro รุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ถ้าถามว่ารุ่นนี้มีอะไรที่แตกต่างจาก ROG Phone 5 รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ใน ROG Phone 5 Series เนี่ยหลักๆแล้วนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะได้สเปคที่จัดเต็มกว่าเดิม รุ่นก่อนมาพร้อมกับ Snapdragon 888 ผมว่าโหดแล้วนะ แต่ว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับ Snapdragon 888 Plus ครับ รุ่นนี้สเปคที่ให้มาจัดหนักจัดเต็มจริง ๆ รุ่นนี้มีแรมมาให้ 18 กิก แล้วก็มาพร้อมค่า Touch Sampling Rate ที่สูงขึ้นจากเดิม 300 Hz เป็น 360 Hz ต่อมาสำหรับดีไซน์ครับ ถ้าเราพูดถึงดีไซน์ จริง ๆ แล้วรุ่นก่อนหน้านี้เขาทำออกมาได้ดีแล้ว ถ้าพูดถึง ROG Phone 5 ถือว่าเป็น smartphone gaming ที่ผมให้ใจเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ถ้าพูดถึงดีไซน์การออกแบบ แล้วก็เรื่องของพอร์ตการใช้งาน เริ่มต้นที่ด้านหลังกันก่อนก็แล้วกันครับสำหรับ ROG Phone 5S Pro นะครับ ด้านหลังสิ่งที่คุณเห็นและคุณจะต้องว้าวนะครับ เหมือนผมเลยนะฮะสัมผัสแรกที่ผมเห็นและผมว้าวมากๆ ก็คือหน้าจอที่เขาให้มาด้านหลังแบบนี้ครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเท่มากๆ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ROG Phone 5 รุ่นก่อนเนี่ยนะครับ Ultimate มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะ หน้าจอด้านหลังตัวแอนิเมชันของเขาจะเป็นเพียงแค่ขาวดำใช่ไหม แต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยแอนิเมชันที่เป็นสีๆแบบนี้สามารถเข้าไป custom ได้เยอะมากๆ รุ่นนี้น้ำหนักครับ ให้มาเหมือนเดิมครับ ยังคงเป็น smartphone gaming ที่มีน้ำหนักเหมือนเดิม มีมาให้อยู่ที่ 238 กรัม แล้วก็มาพร้อมกับความบางตัวเครื่อง 10.29 มิลลิเมตรอาจจะเป็น smartphone ที่มีน้ำหนัก แล้วก็มีความหนาของตัวเครื่องที่หนาหน่อย แต่ว่าเวลาที่เราใช้งานนู่นนี่นั่นส่วนตัวผมคิดว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆ ที่พอรับได้ หน้าจอที่มาในรุ่นนี้นะครับ ยังคงให้หน้าจอที่จัดเต็มมาให้เหมือนเดิมนะครับ ในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.78 นิ้วนะครับ หน้าจอที่ให้มาเป็นแบบ AMOLED แล้วก็มาพร้อมค่า refresh rate 144 Hz ครับ มีค่า Touch Sampling Rate มาให้ 360 Hz หน้าจอรองรับการแสดงผลแบบ HDR10 Plus มีค่า DCI-P3 มาให้อยู่ที่ 111% sRGB มาให้อยู่ที่ 150.89% มาพร้อมกับอัตราส่วนหน้าจออยู่ที่ 20:4:9 หน้าจอสีสันสวยงามมากๆสำหรับใครที่ซีเรียสว่าสีมันสามารถปรับได้หรือเปล่านะครับหน้าจอในรุ่นนี้นะครับสามารถปรับโทนสีของหน้าจอได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับมี Always on Display มาให้เราได้เลือกเปลี่ยนด้วยแล้วก็เราสามารถเลือกเปลี่ยนแถบนำทางได้ใครไม่อยากใช้งานแถบนำทางที่เต็มจอแบบนี้ก็สามารถเลือกใช้งานแบบเดิมได้นะครับสามารถสลับนู่นนี่นั่นได้หน้าจอสามารถปรับตัวหนังสือได้ขนาดใหญ่มีปัญหาเรื่องของสายตาก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็หน้าจอนะครับเราสามารถ custom calibrate สีได้ตามที่เราต้องการใครจะได้โทนสีจอเป็นธรรมชาติ cinematic มาตรฐานหรือว่ากำหนดเองก็สามารถเข้ามาปรับได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับส่วนค่า refresh rate จอที่เขามีมาให้เนี่ยนะครับเท่าที่ผมลองในรุ่นนี้เนี่ยมันจะล็อกเอาไว้นะครับนี่นะครับมันจะล็อกเอาไว้นะครับมันจะให้เราเข้าไปปรับในส่วนของโหมด X นะทุกคนวิธีการเข้าไปปรับก็ง่ายๆนะครับเปิดโหมด X ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้ามาติ๊กตรงนี้ได้เลยความไวในการเลื่อนนิ้วบนหน้าจอความแม่นยำในการเลื่อนนิ้วบนหน้าจอความไวในการสัมผัสเราสามารถเข้ามาปรับทุกอย่างตามที่เราต้องการได้เลยแล้วก็เรื่องของการใช้งานรุ่นนี้เขาใส่ในส่วนของฟีเจอร์ Hyper Fusion มาให้ด้วยนะครับทำให้ในรุ่นนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้งานเล่นเกมผ่าน Wi-Fi ดีขึ้นแล้วก็เสถียรขึ้นลดเรื่องของ ping ทำให้เราเล่นเกมได้ smooth แล้วก็ไม่มีกระตุกแน่นอนหลักๆก็ประมาณนี้นะถ้าพูดถึงหน้าจอการรับชม Netflix จะรองรับการรับชมแบบ L1 รับชมได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD แล้วก็รับการแสดงผลแบบ HDR10 ด้วยใครที่ชอบดูคอนเทนต์ใครที่ชอบเล่นเกมรุ่นนี้ถือว่าเป็น smartphone อีกหนึ่งรุ่นที่จัดหนักจัดเต็มไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องของ Netflix แล้วต่อมาเรามาพูดถึงลำโพงกันบ้างถ้าพูดถึงเรื่องของลำโพงครับ ROG Phone 5S Pro รุ่นนี้ถ้าดูจากสเปคครับถือว่าเป็น smartphone หนึ่งรุ่นที่มาพร้อมกับลำโพงไมโครโฟนแล้วก็ชิปเสียงต่างๆเทคโนโลยีในเรื่องเสียงต่างๆจัดหนักจัดเต็มมากๆรุ่นนี้เหมือนเดิมครับยังคงมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอมาให้ซ้ายขวาด้านหน้าเหมือนเดิมมาพร้อมกับลำโพงแบบ magnet มาให้ทั้งหมด7ตัวมีชิปเสียงมาให้มาพร้อมกับ quad DAC อยู่ด้านในรุ่นนี้จุดเด่นของเขาครับมีในส่วนของรูฟัง 3.5 มาให้ด้วยไมโครโฟนมีมาให้4ตัวแล้วก็มาพร้อมกับระบบตัดเสียงมาให้ด้วยเวลาที่เราจะ stream หรือว่าเราเล่นเกมไม่ต้องกลัวนะครับว่าเสียงไมโครโฟนที่จะได้รับเพื่อนๆจะฟังไม่ได้ยินเสียงจะเบานะครับแล้วก็มีเสียงรบกวนไม่ต้องกลัวรุ่นนี้ไมโครโฟนมีมาให้4ตัวแล้วก็มาพร้อมกับระบบตัดเสียงมาให้ด้วยถือว่าเจ๋งมากๆรุ่นนี้ลำโพงเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูก็แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง การใช้งานแล้วก็ฮาร์ดแวร์ต่างๆครับ แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ ROG Phone 5S Pro รุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 888 Plus รุ่นนี้เรื่องของเทคโนโลยีเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆครับรองรับการใช้งาน Wi-Fi 6E นะครับแล้วก็มาพร้อมกับบลูทูธ 5.2 การบันทึกหน้าจอนะครับในรุ่นนี้สามารถบันทึกได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p แล้วก็ในรุ่นนี้เรื่องของ frame rate สามารถบันทึกได้สูงสุดอยู่ที่ 120 เฟรมด้วย บอกเลยนะครับว่าลื่นๆ อัดหน้าจอได้แบบสบายๆสำหรับใครที่เป็นสาย cast เกมผลคะแนนต่างๆครับ AnTuTu Benchmark ครับ เท่าที่ผมได้ลองครับ ROG Phone 5S Pro รุ่นนี้นะครับ Snapdragon 888 Plus ที่มาพร้อมกับความเร็ว 3.0 GHz เนี่ยสามารถทำคะแนน AnTuTu ได้อยู่ที่ 818,773 คะแนนก็ถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็สายเกมครับ คะแนนโดยรวม GPU ครับทำได้อยู่ที่ 318,261 คะแนนนะครับ คะแนนระดับนี้ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin Impact เกมทุกเกมที่มีใน Play Store เปิดภาพกราฟิกสูงสุดเล่นได้แบบลื่นๆ แน่นอน ใครที่หามือถือเอาไป cast เกม เอาไป stream เกม หรือว่าเอาไปทำช่อง YouTube ต่างๆ เหมาะมากๆพอร์ตการใช้งานในรุ่นนี้ยังเป็น USB แบบ 3.1 มาให้ด้วย สามารถที่จะเสียบ Capture Card stream ขึ้น OBS หรือว่าโปรแกรมต่างๆ ได้แบบสบายๆเลยสำหรับผลคะแนน Geekbench 5 นะครับ ในรุ่นนี้นะฮะเท่าที่ผมลองทดสอบครับ สามารถทำคะแนนได้สูงสุดอยู่ที่ 1,121 คะแนน ในส่วนของ Single Core แล้วก็สามารถทำคะแนนสูงสุดอยู่ที่ 3,458 คะแนนในส่วนของ Multi Core เรื่องของแบตเตอรี่ครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไว 65 วัตต์ เรื่องของแบตนะครับ ถ้าถามว่าแบตอึดมากไหม ถ้าคุณใช้งานปกตินะ เท่าที่ผมลองใช้งานทั้งวันเหลือๆ แต่ว่าถ้าเล่นเกมนะครับ เท่าที่ลองถ้าเปิดโหมด X แบบสูงสุดจัดเต็มเรื่องของ frame rate เรื่องของความลื่นไหล เท่าที่ผมได้ลองนะครับ สูงสุดจะอยู่ราวๆประมาณ 3 ชั่วโมงประมาณนี้ แล้วก็ความร้อนนะครับ เท่าที่ผมได้ลองสูงสุดความร้อนเนี่ย ถ้าไม่ใส่พัดลมนะครับ ความร้อนสูงสุดจะอยู่ราวๆประมาณ 46 จนถึง 48 ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราใส่พัดลม ความร้อนจะอยู่ราวๆประมาณ 45 ประมาณนี้ อันนี้คือการทดสอบเกม Genshin Impact นะ แต่ถ้าเป็นเกมอื่นๆ อย่าง ROV นะครับ PUBG หรือว่า Sausage Man หรือว่าจะเป็นเกมที่ผมเล่นนะครับ อย่าง ROX เนี่ย ความร้อนสูงสุดเท่าที่ลองไม่ใส่พัดลมนะครับ จะอยู่ที่ 45 จนถึง 46 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าใส่พัดลมอยู่ประมาณ 44 ประมาณนี้กับห้องปกติที่ผมเล่น ก็ถือว่าค่อนข้างคุมความร้อนได้ดีมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับสเปคที่จัดเต็มแบบนี้นะครับ แล้วก็พอร์ตการใช้งานต่างๆ ในรุ่นนี้นะครับ ก็ยังคงมาพร้อมกับพอร์ตชาร์จที่มีมาให้ทั้งหมด 2 ตัวเหมือนเดิม เราจะชาร์จตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะชาร์จด้านข้างตรงนี้ก็ได้ ดึงออกมาเราก็สามารถชาร์จได้เลย อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ ถ้าเราจะพูดถึงความโกงของ ROG Phone 5 ไม่ว่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้านี้หรือว่า ROG Phone 5S Pro รุ่นนี้กับสิ่งที่คุณจะได้รับ รุ่นนี้สำหรับคอเกมผมบอกเลยครับว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์แล้วก็โกงมากๆ ในรุ่นนี้เนี่ยเรื่องการเล่นเกมนะครับ ปุ่มช่วยยิงต่างๆ หรือว่า Air Trigger 5 ที่เขามีมาให้เนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆ รุ่นนี้ปุ่มช่วยยิงจะมีมาให้สูงสุดถึง 10 จุด ทุกคนฟังไม่ผิด มีมาให้สูงสุดถึง 10 จุด ไม่รู้ว่าจะใช้กันครบหรือเปล่า แต่ว่ามีมาให้เยอะจริงๆนะครับ บอกเลยว่าโคตรจะโกง ปุ่มช่วยยิงนะครับ ด้านบนตรงนี้เขาจะมีมาให้ 4 ปุ่มนะครับ ตรงนี้ 1 ตรงนี้ 1 ตรงนี้ 1 แล้วก็ตรงนี้1นะครับ สามารถแบ่งได้นะครับ สามารถปรับเป็น L1 หรือว่า L1 ครึ่ง R1 หรือว่า R1 ครึ่งได้นะครับ ตรงนี้เป็น 4 ปุ่มด้านในนะครับ เวลาที่เรากดใช้งานสามารถปรับได้ 2 เป็น 6 ปุ่มแล้วนะครับ ด้านซ้าย 1 ด้านขวา 1 แล้วก็มีด้านหลังมาให้อีก 2 นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลื่อนใช้งานปุ่มช่วยยิงได้นะครับ เป็น 8 ปุ่มแล้วนะครับ และอีก 2 ปุ่มครับ เหมือนเดิมครับ จะอยู่ด้านหลังของพัดลมนะครับ หรือว่า Aero Active Cooler ที่เขามีมาให้ ตรงนี้อีก 2 ปุ่ม รวมทั้งหมดเป็น 10 ปุ่ม บอกเลยว่าโกงมากๆสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ ต่อมาสำหรับกล้องครับ แน่นอนสำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ ผมไม่อยากจะมาพูดเยอะนะครับ เพราะว่าเรื่องของสเปคกล้องหลักๆ ก็เรียกว่าไม่ได้แตกต่างจาก ROG Phone 5 Series รุ่นก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่นะครับ สเปคกล้องที่มาในรุ่นนี้นะครับเขาก็ยังคงมาพร้อมกับกล้องหลังมาให้ทั้งหมด 3 ตัวเหมือนเดิมนะครับ มาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียดที่ 64 ล้านนะครับ เซ็นเซอร์ที่ให้มาเป็น Sony IMX 686 มาพร้อมกับเลนส์มุมกว้าง ความละเอียดจัดหนักจัดเต็มครับ 13 ล้าน มุมกว้างอยู่ที่ 125 องศา แล้วก็มาพร้อมกับเลนส์ macro มาให้ 5 ล้านนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าในรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหน้า 24 ล้าน โหมดการใช้งานกล้องหลักๆนะครับ ก็ยังคงมีมาให้คล้ายๆกับรุ่นก่อน มีในส่วนของการถ่ายโหมด Pro นะครับวิดีโอระดับ Pro นะฮะ การติดตามการเคลื่อนไหวนะครับ การถ่าย macro แล้วก็ night mode การใช้งานต่างๆนะฮะ เราสามารถถ่ายในส่วนของโหมดเอกสารได้นะครับ แล้วก็การถ่ายพาโนรามาก็มีมาให้นะครับ การถ่าย portrait สามารถปรับในส่วนของค่า F ได้ แล้วก็สามารถปรับในส่วนของการ beauty ได้ การถ่ายภาพต่างๆ มีการถ่ายภาพแบบ HDR มาให้ สามารถปรับมุมกว้างได้สูงสุดอยู่ที่ 125 องศา สามารถเปิดในส่วนของโหมด Beauty ได้ด้วย ในการถ่ายวิดีโอครับ สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ 8K ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 4K แบบ 60 เฟรมนะฮะหรือว่าถ่ายเป็นแบบระดับ Full HD แบบ 60 เฟรมก็สามารถที่จะทำได้นะครับการถ่าย time lapse วิดีโอการถ่าย time lapse วิดีโอก็สามารถถ่ายเป็นมุมกว้างได้นะครับ slow motion วิดีโอก็สามารถที่จะถ่ายได้นะครับ slow motion วิดีโอสามารถปรับได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 4K แบบ 120 เฟรมด้วยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆ ส่วนกล้องหน้าที่ให้มาความละเอียด 24 ล้านนะครับ โหมดกล้องหน้าสามารถถ่ายในส่วนของ Portrait ได้ ปรับค่า F ได้ กล้องหน้าสามารถปรับโหมด Beauty ได้ แล้วก็กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ Full HD เรื่องของไมโครโฟนอย่างที่ผมบอกไปนะครับตัวนี้มาพร้อมกับไมโครโฟนมาให้ทั้งหมด 4 ตัว ไมโครโฟนที่เขามีมาให้เนี่ยจะมาพร้อมกับระบบตัดเสียงรบกวนด้วย เรื่องของโหมดกล้องหลักๆประมาณนี้ ส่วนคุณภาพกล้องก็ตามที่ผมขึ้นให้เลย เรื่องสุดท้ายครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเกมกันดีกว่าเดี๋ยวผมจะคัดเกมแบบหินหินเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เกม Genshin Impact กันก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันไปเลยนะครับว่าในรุ่นนี้ถ้าเล่นเกม Genshin Impact เรื่องของความลื่นไหลจะเป็นยังไงบ้างมาครับผมมาลองกันครับ การปรับภาพกราฟิกครับ Genshin Impact นะครับผมจะเปิดกราฟิกเป็นระดับสูงสุดแล้วก็เปิดเป็น 60 เฟรมนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะอยู่ที่บอสนะ เดี๋ยวผมจะพยายามยิงต่อๆเดี๋ยวเรามาดู frame rate กันนะครับว่า frame rate ที่ได้มาของรุ่นนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผมอยู่กับบอสดอกไม้นะครับยิงต่อๆไปก่อน ยิงไปแล้วครับ1ดอกครับสวัสดีจ้าบอส ปุ๊บล็อกหลบครับล็อกหลบอย่างดิจิตอลยิงไปอีก1ดอกครับไม่รู้สู้ได้หรือเปล่านะฮะ ตอนนี้ยังลื่นไหลอยู่นะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนแรงจัด โอ้โหโดนแรงจัดๆจริงๆเลยว่าผมยังไม่ถึงนะแต่ผมอยากให้ทุกคนดูความลื่นไหลนะครับเวลาที่มันหลบบอสอะไรอย่างนี้นะครับโอ้โหโดนแรงจัดๆดูฮะทุกคน ลื่นไหลจัดๆฮือหูมันมีการปล่อย skill อะไรครับเนี่ย โอ้โหเราเข้าไปสู้ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมกดชุบอีกตัวหนึ่งก่อนตอนนี้น่าจะคือสุดละ ยิงไปดิ ใต้ศกใต้ศกแค่นี้โอ้โหโอ้โหมีติดตามข้างหลังด้วยยังไงครับเนี่ย ยิงก่อนโอ้โห แตกหนึ่งอีกหนึ่งตัว อะไรกันครับนี่ เล่นไม่ได้แล้วตัวผู้หญิงมันต้องเข้าไปใกล้แล้วทุกคนจังหวะนี้ ปล่อย skill ไปครับ เลเวลผมไม่ถึงนะของผมก็ไม่มีนะแต่ว่าผมอยากจะมา test ให้ดูว่าพอมันเจอบอสแล้วมัน lag หรือเปล่านะครับ ทุกคนก็ดูเอานะครับว่า lag หรือเปล่า โอ้โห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 ล็อกหลบจุกจุกโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ถ้าผมโดนสักโอ้โหอะไรนะเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้ยอย่างเยอะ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  เอือกโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหมีผุดขึ้นมา จากด้านล่างด้วยนะครับหรือว่ามาจากแล้วโอ้โหโอ้โหมันตามผมตามด่าผมมาแล้วโอ้โหดูอย่างลื่นนะครับโอ้โห ครึ่งหลอด ครึ่งหลอดครับตายอีกไม่ได้ฮะตายอีกไม่ได้โอ้เอื้อหลบไม่ทันหลบไม่ทันเยอะจริงเออ โอ้โหดูฮะทุกคน อย่างลื่นนะฮะ ผมบอกเลยว่า อย่างลื่นนะครับยังไงก็ขออภัยในความอ่อนของผมด้วยอารมณ์เสียจริงๆนะฮะเร็วไม่ถึงแต่ว่า อยากโชว์ไงอยากโชว์ความลื่นลื่นจริงๆครับยอมรับเลยนะฮะทุกคนลื่นจัดๆโคตรจะลื่นจริงๆนะครับ ลูกพี่สู้ไม่ได้ฟันลูกน้องก็แล้วกัน ผมมันมีเกิดขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง มีเกิดขึ้นมาอีกตัวหนึ่งอารมณ์เสีย มีฮิวตัวเองด้วยจะโกงไปไหนแล้วนั่น โกงไปแล้วนะโกงไปแล้วนะ stun ไป stun ไป stun ไปโอ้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 โห เจอชุดใหญ่ สู้ได้เนี่ยมันต้องสู้ได้เนี่ยฮะทุกคนนี่ฮะความลื่นประมาณนี้ฮะทุกคนเป็นยังไง อย่างเจ๋ง อีกหนึ่งเกมครับผม PRG นะครับ อ่านไม่ออกเหมือนกันไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ว่าภาพกราฟิกสวยดีแล้วก็ตัวเกมน่าสนใจดีผมว่ากราฟิกมันเยอะมากๆนะครับ test smartphone ได้เลยนะถ้า smartphone ไม่แรงจริงเกมนี้บอกเลยกระตุกจัดๆมาลองกันครับ เกมนี้บอกเลยโคตรมันครับลองไปโหลดเอานะ พิมพ์คำว่า
剣の炎、
PRG นะครับขึ้นเลยใน Play Store
すべての障害を焼き尽くします。
อันนี้เป็นโหมดเริ่มเล่นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเยอะนะ แต่ทุกคนดูภาพกราฟิกของเขา บอกเลยดีจัด
私の剣の炎、
ๆนึกว่า Sword Art Online
すべての障害を焼き尽くします。
นึกว่าคิริโตะ โหดูอย่างลื่นครับ ลื่นจัดๆครับ
私の剣の炎はすべての障害を焼き尽くします。
แล้วข้อดีของการไม่มีติ่งคือเต็มจอมากๆแล้วก็หน้าจอสมมาตรมากๆนะครับ สัดส่วนจอความบางเท่ากันทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับ เจอบอสแล้วทุกคนดูความลื่นฮะ
戦闘終了。お次戦闘は何ですか？
โอ้โหอย่างหล่อไม่ใช่สิต้องบอกอย่างเท่ ลองดูฮะ นึกว่าคิริโตะ มันมากครับเกมนี้ลองไปโหลดเล่นกันครับ ใครที่เป็นสายอนิเมะเหมือนผม
容赦しませんよ。
เข้ามาดิ
私の剣の炎は
จะหมัดจะมวยได้หมด
全ての紅蓮で全てを。
รู้จักแม็กฝั่งทนหรือเปล่ารู้จักแม็กพุทธกาเปล่า เจอ ultimate ผมไปครับ ขี้หักใน นี่นะเราเจอบอสนะครับ ผมไม่เคยชนะเลยนะไม่รู้นะว่าเกมมันตั้งมาให้ไม่ชนะหรือเปล่า สำหรับบอสตัวนี้ ฉันไม่เคยชนะสักที โอ้ดูดิโอ้โหดูมาถึงมัน
大丈夫です。
ก็ใส่มาถึงมันก็ฟันดาบผมเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งทักทายกันก่อนหนู เดี๋ยวขออนุญาตแดชแป๊บหนึ่ง ทุกคนดูกราฟิกอย่างเจ๋งดูโหเลือดผมลดหวบแล้ว แล้วดูหลอดมัน30หลอดบ้าไปแล้วแล้วผมหลอดเดียว
やばいかも。
โอ้โหอย่างโกงเนาะจุกแป๊บหนึ่งจุกแป๊บหนึ่ง
私の剣
โอ้โหจุกแป๊บหนึ่งจุกแป๊บหนึ่ง
全ての障害を焼き尽くします。
จุกแป๊บหนึ่งครับโอ้โหดู จะโหดไปไหนเดี๋ยวจะเย็นนี่แหละนี่แหละเรื่องฟันดาบทางถนัดของพี่หลบโอ้โหหลบทันโอ้โห อีกดอกเดียวอีกดอกเดียวพี่ตายแน่นอนแต่ว่าไม่ตายก่อนไอ้สอง
大丈夫です。
โอ้ โอ้ โหดู บอกเลยครับ ทีเด็ดครับรุ่นนี้นะฮะสำหรับสายเกมครับผมบอกเลยครับว่าน่าโดนมากๆนะครับสำหรับ ROG Phone 5S Pro รุ่นนี้อย่างที่บอกไปครับมาพร้อมกับการ overclock CPU นะครับความเร็ว 3.0 GHz บอกเลยครับแรงจัดจัด Touch Sampling Rate ดีขึ้นครับจากเดิม 300 Hz ปรับมาเป็น 360 Hz touch รวดเร็วว่องไวแล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆในรุ่นนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะฮะมาพร้อมกับลำโพงคู่ยังคงมีรูฟัง 3.5 มาให้เหมือนเดิมนะครับมาพร้อมกับชิปเสียงแล้วก็มีไมโครโฟนมาให้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับพอร์ตการใช้งานมาพร้อมกับ USB Type C 3.1 นะฮะมาพร้อมกับระบบชาร์จไว 65 วัตต์อะแดปเตอร์มีแถมมาให้ในกล่องมาพร้อมกับปุ่มช่วยเล่นที่ต้องบอกเลยว่าขี้โกงมากๆมีมาให้สูงสุดถึง 10 ปุ่มกล้าการันตีเลยครับว่าใครที่เป็นสายเกม ROG Phone 5S Pro รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ครับรอราคากันได้เลยนะฮะว่าราคาจะถูกใจชาวเกมเมอร์ทางฝั่ง Android หรือเปล่าน่าโดนจริงครับสำหรับมือถือรุ่นนี้นะฮะดีไซน์แล้วก็สเปคแรงขึ้นเด็ดมากๆบอกเลย very good very good แล้วก็ very good เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมหอมปากหอมคอนะฮะพูดเยอะเจ็บคอถ้าใครชอบยังไงนะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Tech Out ก่อนใครครับยังไงคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับคลิปนี้ bye bye ครับจุ๊บๆ I love you goodbye.